มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืน วันพฤหัสที่สองกุมภาพันธ์นะครับ ก็มาดูกันครับค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับเยอรมัน เยอรมันเปิดที่ห้า ห้าศูนย์ศูนย์สองหกครับ ห้าศูนย์ศูนย์สองหก จากตัวเปิดเด่นสุดที่จับได้เขาเป็นกลุ่มเลขคู่นะขาดแปดกับสี่ สี่กับแปดตรงกับตามตาราง ก็วิ่งบนรุ่นล่างแปดด้วยกันครับ วิ่งบนรุ่นล่างแปดนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างแปด ถ้าชอบเลขที่ผมวางตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านด้วยกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ หุ้นเยอรมัน เยอรมัน เยอรมันเด่นสุด แปด สามคู่ที่เล็งไว้ก็จะมีเน็ตก็หมุนติ้ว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 อยู่นะ สองแปดห้าสี่ สองแปดห้าสี่ สามแปดหกสี่ ห้าศูนย์เจ็ดหกครับ มัดศูนย์เข้าไปครับ ศูนย์จากตัวเปิดน่าจะยังอยู่บ้างนะก็เอาสามตัวไปมัดเพื่อเล่น เอาศูนย์ไปมัดเพื่อเล่นสามตัวครับ ศูนย์สองแปด ศูนย์สามแปด ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์หกสี่ แล้วก็ศูนย์เจ็ดหกนะครับ อังกฤษได้ เอ้ย ขอประทานโทษครับ เยอรมันได้ประมาณนี้ครับ สามรัฐ สัปดาห์นี้ไม่ค่อยหวือไม่ค่อยหวานะครับ ใครชอบเล่น เข้าใจว่าชอบเล่นเนาะ แต่ถ้าไม่เดินก็นั่งดูก็ได้นะครับ นั่งดูก็ได้เนาะ แต่ถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ เจอกันที่ดาวโจนส์ครับ